สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวัน Ruhetag หรือ Wochenende นะคะ ประเทศเยอรมนี วันอาทิตย์ก็จะพากันตื่นสาย ไม่ได้มีได้ยินเสียงอะไรค่ะ เพราะนั้นเวลาเราตื่นมาก็ต้องเกรงใจเพื่อนบ้านนะคะทำอะไรก็คือที่นี่อะเนาะเกรงใจเพื่อนบ้านหน่อย แล้วก็พยายามอย่าให้มีเสียงดังในช่วงเขาแบบเขาจะประมาณที่พักผ่อนอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยนะคะ อย่าไปเสียงดังกันอีกทีก็ช่วงนู้นแหละบ่าย บ่าย 2บ่าย 3ขออภัยนะคะ วันนี้เสียงยายสมใจอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่าอะไร ตั้งแต่วันที่ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต สามียายสมใจไปรับเชื้อไข้หวัดมา จากนั้นก็มาติดเมียสิคะ เออ ติดเมีย เพราะว่าผัวเมียเนาะมีเป็นไข้หวัดนี่ติดกันอย่างดีแท้ๆยายสมใจก็เลย มากินยาเมื่อวานแอสไพรินหมายถึงยาแอสไพรินนั่นแหละที่นี่เขาจะใช้เป็นซองสีออกเขียวๆออก คล้ายๆโทนสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ย กล่องหนึ่งก็10กว่าออย แต่ถ้าเราสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตก็จะถูกหน่อย ลูกสาวยายสมใจไปซื้อให้ตอนที่พ่อเขาเป็นไข้ เพราะที่บ้านก็มีประจำนั่นแหละยา ยายสมใจก็เป็นแผนกจัดยาให้พ่อใหญ่นะคะ เออ ยาแกกินหลายตัว เวลาจัดยาทีก็ ตัวฟอยล์ตัวแพ็คที่สำหรับห่อยาเขาน่ะ เป็นกองๆเลยนะ เออ มียาโรคหัวใจ ยาโรคเบาหวาน โรคความดันเลือดแกเส้นเลือดแกแบบมันคล้ายๆว่าคนเลือดพุ่งเนาะ เวลาเป็นแผลเลือดจะไม่อยู่ เกาะตัวเป็นก้อนง่ายๆไง เราต้องแกก็เลยต้องแบบมียาประจำแล้วก็ไหนจะเกี่ยวกับเบาหวานแกอีกอะไรเงี้ยยายสมใจก็เลยมีหน้าที่แผนกจัดยา จัดยาก็เป็นโอ้10กว่าตัว จัดไปจัดมาเราเลยจำได้หมดยาตัวไหนชื่ออะไร สารพัดชื่อค่ะเพื่อน มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็น คล้ายๆว่าอยู่ในสมองเราหมดเลย เห็นตัวนี้อ๋อ ยาเช้าคืออะไรตอนเย็นคือมีตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยายสมใจก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆต่อนะคะ เกี่ยวกับน้องออน แล้วก็ขอเริ่มต้นของหญิงวิไลเออหล่อนก็เอา นี่ตลกไหมยายสมใจมานั่งค้ำมันก็เต้นอยู่มันคนเดียว เออ เข้ามาดูในช่องเรา เออ มาเจาะประเด็นหาว่าคอมเมนต์ไหนที่จะเอาไปเปิดประเด็นที่จะเข้ามาด่ามาทอเราได้อีกอะไรเงี้ย เออ อีเมล เออ เอาไปทำเมื่อวานนี้เห็นแล้ว ยายไม่เต้นด้วยหรอก เออ ปล่อยมันมันบ้า เออ เอาอีเมลที่เข้ามาเขียน ไอเราก็เห็นอีเมลนี้มันเข้ามาตั้งแต่ตอนที่คลิปแรกที่ยายทำเนาะ เข้ามาเขียนอะไรนะลีมีไข่อะไรปีกเปิกอะไรของมันนี่แหละ อ่านไม่ได้ใจความยายก็เลยกล่าวว่า เออ มันเข้ามาไร้สาระเป็นอวตารพอเข้าไปอ่านในนั้น มันเป็นคำว่าโมยองโมยองอะไรสักอย่าง ทีนี้ยายสมใจก็เลยเข้าไปเขียนครั้งล่าสุดเลยเข้าไปเขียนว่า เอออีเมลนี้มันเข้ามา เอใครเนาะสายสืบเราว่ามันชื่อหยอง ชื่อหมูหยองเราว่าเพราะอ่านตามภาษานั่นไง เออ ทีนี้ไอพอดีหล่อนคงเข้ามาเห็น เออ ชื่อเล่นหล่อนก็คงจะเรียกว่าอีหยองอีหยองอะไรนะเออ อันนี้ยายขอพูดตรงๆเลยนะ เพราะไอการที่พอทะเลาะกันโต้กันไปกันมายายก็เข้าไปดู ก็ในนั้นก็เป็นว่าหยอง เอายายมีสิทธิ์คิดนี่ เพราะว่าเรากำลังพิพาทกันอยู่ มันเข้ามาด่ากันไปกันมา เออ มันเข้ามาเห็นว่าเราเขียนคำว่า เอ๊ะ อีเมลนี้เข้ามาแสดงเคยได้ยินชื่อมาจากไหนเนาะสายสืบแล้ว คือมันได้ยินแล้วมันเอาไปเต้น เอาคอมเมนต์ตรงนั้นแหละ แคปเข้าไปทำเป็นคลิปด่าเราจะบอกโอ้อีกระจอกกะโหลกกะลา เต้นเหมือนเจ้าเข้า เออมึงจะบ้ามึงก็บ้าไปเถอะ เออเขาเรียกว่าการกระทำต่อเนื่อง คือไปด่าเราเปิดทำเป็นคลิปออกมาด่าเราเต็มๆนั่นน่ะจะบอกโอ้ยกระจอกงอกง่อย กระจอกงอกง่อยจริงๆหาอะไรทำไม่ได้ เจาะประเด็นไม่ได้ โยงใยไม่ได้ก็เอามาว่าเราอีกแกะ ก็เลยบอกโอ้ การกระทำของมันคือกรรมการกระทำที่ต่อเนื่อง คือปล่อยมันไปดูซิมันจะไปจบอยู่ที่ไหน เออช่างมัน ยายสมใจก็ตลกอ่ะ แทนที่จะเป็นเราใช่ไหมในช่องเราแท้ๆอะเข้ามาแล้วก็พยายามมาโยงมาใยมาหา แล้วก็ไปพูดว่าเจ้าแนทมันเข้ามาเขียน ป้าสมใจอย่าไปยุ่งกับมันเด้อเราก็เขียนว่าจ้าน้องแนทเออ FC ใครเข้ามาถ้าเกิดเอาลิงก์ไปวางช่องไหน มันก็คงจะไปว่าอ๋อเนี่ยพวกเดียวกันอย่างงู้นอย่างนี้ อย่างนั้นเหรอหรือว่ายังไง ก็ให้มันเต้นให้มันบ้าไปคนเดียวเหอะ บอกแล้วไง ว่ามาเมื่อไหร่เราก็จะตอบโต้ไปเมื่อนั้นแหละ แต่ยายไม่พูดเยอะเหมือนมันหรอก ให้มันบ้าอยู่งั้นแหละ ด่าเราต้องเป็น10 กว่านาทีหรือเปล่าที่เห็นตัวเวลาที่ปรากฏอ่ะ แต่ยายเข้าไปดู ยายเข้าไปดูจริงๆ ยายจะดูว่ามันว่าอะไรเรา เออเพราะตามอยู่ไง เออ ถ้าไม่พูดถึงเราเราก็ไม่มาพูดถึงหญิงค่ะ เออ เป็นงั้นบอกแล้วไงบพูดด่ามาเราก็ด่ากลับ เราก็ขอด่าไปเลย กระจอก เออ กระจอกงอกง่อยจริงๆอันแทนที่จะเอาเวลาไปหาทำคลิป เออทำอะไรก็ไป คงจะนอนไม่หลับ เออ คงจะนอนไม่หลับโยงใยไม่ได้ กูเอามึงไม่ลงใช่ไหมเดี๋ยวกูก็จะหาจุดสักจุดนี่แหละอะไรเงี้ย จะเข้ามาเป็นคู่กรณีให้ได้น่ะ คิดว่า เออ ปล่อยมันไปเป็นการกระทำต่อเนื่อง การกระทำต่อเนื่องมันใช้กับอะไรก็ไปค้นคว้ากันแล้วกันยายสมใจ พูดถึงกับบุคคลคนเดียวนี่เยอะแล้ว เออ เสียเวลา เสียเวลาจริง ๆ บอกไว้ก่อน ก็มันเต้นเป็นผีเข้าเจ้าเข้ามันไปเถอะ ทีนี้ยายสมใจก็จะมาขออัปเดตนะคะ ก็พูดเพราะแค่พอเป็นน้ำจิ้มค่ะ จริงๆแล้วไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรเลย ที่เราต้องไปยุ่งกับไอ้คนพวกนี้ มันกระจอกงอกง่อย ทีนี้ยายสมใจก็เลยจะมาพูดนะคะ เรื่องของน้องแนทเนาะ ไม่ใช่น้องแนท <laughs> เรื่องของน้องออน โอ๊ย นี่ พอมาพูดกันเข้าไปโยงใยเราว่าน้องแนทเข้ามาคอมเมนต์ ป้าสมใจอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลย พวกเขาเลยอะไรเงี้ย ไอ้ปากเราก็จะหลุดไปแต่ไอ้คำนี้ น้องออน โอ๊ย น้องออนเธอโทรเข้ามาค่ะ เมื่อเช้ายายสมใจก็ตื่นมาเนาะ พอวันอาทิตย์เราก็ตื่นมาสายหน่อย ตื่น ที่จริงแล้วตื่นตั้งแต่รู้สึกตัวตั้งแต่ตี 5 กว่าแล้วแหละ ตี 3 แล้วก็รู้สึกตัวเข้าไปดูใน YouTube ไปดูข่าวดูอะไร แล้วก็นอนต่อไป เพราะเราถือว่าเมื่อคืนนี้กินยา กินยาเลยนอน เข้านอนตั้ง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็นอนหลับยาวมาจนถึงตี 3 ครึ่งนั่นน่ะ เลยรู้สึกตัวมา เพราะว่าทุกครั้งยายสมใจจะนอน 4 ทุ่มใช่ไหม แล้วมาตื่นอีกทีก็ตี 4 เกือบตี 5 อย่างเงี้ย มันก็เป็นเวลาที่เราตื่นประจำ ทีนี้พอเข้าบ้าน เข้าห้องนอน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มพอกินยาเราก็ โอ๊ย เหนื่อย เป็นรู้สึกว่าอาการที่ว่าติดจากพ่อใหญ่ไข้หวัดมันจะเริ่มแสดงอาการแล้ว กินยาแล้วยามันออกฤทธิ์ เราก็เลยขอเข้านอนแต่วันอะไรเงี้ย น้องออนเขาเลยโทรมาเนาะ ตอนนั้นก็น่าจะเป็น คือหล่อนรู้แหละ น้องออนอ่ะ เขารู้ว่าเวลาเราตื่นในวันอาทิตย์น่ะ จะตื่นสายหน่อย ออกมาทำอะไรหน่อย ก็ไม่อยากรบกวน เขาก็จะส่งข่าวใช่ไหม เนี่ยค่ะ เสียงมันเริ่มที่จะคันคอ ติดจากพ่อใหญ่ <laughs> ทีนี้พอ <coughs> น้องออนก็เห็นก็รู้แล้วแหละว่าวันอาทิตย์ที่นี่เขาจะอยู่กันยังไง น้องเขาก็เลยโทรมาสายหน่อย ก็ประมาณ ที่ยายทำคลิปช้าเพราะเนี่ยค่ะ คุยกับน้องออน เพิ่งจบไปหว่าง 2 ชั่วโมงที่แล้ว เขาโทรมาตอน 2 โมงกว่า นั่นแหละ ก็ได้คุยกัน เธอก็มาแจ้งข่าวเนาะว่าเกี่ยวกับสาวบาร์ หล่อนก็ไม่ได้เขียนคอมเมนต์เข้าไปในไลน์อีก ไม่ได้เขียนไปเยาะเย้ยเหมือนแต่ก่อนอีก ก็ยุติไปแล้ว แต่ทีนี้ว่าเรื่องทนาย ทนายพอดูเอกสารหลักฐานอะไรที่เรามีทุกอย่าง เขาก็บอกว่าการฟ้องเขาก็อธิบายเนาะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็เขาก็ว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูว่าเด็กคนนี้ คนคนนี้ที่เราฟ้องน่ะ เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล นิติบุคคลก็คือพวกที่เขามีบริษัทห้างร้านอะไรแหละ มีบริษัทนั่นแหละ ทีนี้พอเป็นคำว่าบุคคลธรรมดาก็คือพวกเราใช่ไหม คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ บุคคลธรรมดา เขาก็ไปตรวจสอบ เขาบอกว่า น้องคนเนี้ยเขาทำงานอยู่ในบาร์ยายก็ไม่ขอเอ่ยชื่อเป็นชื่ออะไรห้างร้านบริษัทไม่เกี่ยวกับบุคคลที่มาทำ เป็นคู่กรณีเนาะไม่อยากไปเอ่ยชื่อนะคะมันไม่ถูกเนาะเราจะเอาบริษัทเข้ามาเอ่ยเพราะว่าการกระทำความผิดคือตัวเป็นตัวบุคคลเนาะไม่เกี่ยวกับห้างร้านบริษัทที่ทำงานอยู่เนาะยายก็แค่ว่าเขาทำงานในบาร์นั่นแหละ ทีนี้เขาไปตรวจสอบเขาว่าเด็กคนนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนมาอาศัยอยู่ยังไงเขาก็ไปตรวจสอบก็เป็นในส่วนของทนายเขารับทำคดีเขาจะเป็นทำคดีชู้สาวก็ต้องมีนักสืบพวกไปติดตามโน่นนี่นั่นนั่นแหละแต่ที่เขาเห็นเรามีวิดีโอมีโน่นนี่นั่นเขาว่าหลักฐานพยานพอแล้วไม่ต้องเอาพยานบุคคลอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปสืบเสาะเขาก็ว่า น้องออนไปยื่นแต่วันพฤหัสวันศุกร์เขาก็ออกสอบออกตรวจสอบเลยเขาก็บอกว่าไปเจอแล้วทำงานบาร์แล้วก็พักอยู่กับเพื่อน เป็นคนธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรนักหนาหรอกก็รอแค่ว่า ถ้าเขามีทนายก็เราก็ เอาแบบคล้ายๆว่า ส่งหมายไป ติดต่อที่ศาลใช่ไหมแล้วก็ส่งหมายไปให้เขา พอเขาได้รับหมายเสร็จถ้าเขามีทนายเขาก็ต้องเอาหมายนั่นนะไปให้ทนายของเขาเพื่อจะได้ดูว่า มีการฟ้องมาอย่างนี้นะ เราสมควรจะทำไงดีคนที่ถูก หมายศาลเรียกให้มา ไปที่ศาลอะไรอย่างนี้เนื่องจากข้อหาอะไรเกิดอะไรอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่มีทนายก็จะเสียเปรียบใช่ไหมเพราะทนายคือผู้ที่ต้องคอยแนะนำว่าจะต้องทำอย่างนี้นี้นะจะทำยังไงให้ชนะเขาให้แพ้เขาอะไรเงี้ยทีนี้ ก็คงจะได้รับหมายแล้วแหละเขาส่งไป แต่ทีนี้ว่าเขาทนายเนี่ยเขาก็เลยมา ปรึกษามาคุยมาบอกกับน้องออนเนี่ยแหละว่าขั้นต่อไปจะต้องเป็นยังไงใช่ไหม พอขั้นต่อไปนี่เป็นยังไงก็คือว่าคือเราฟ้องไปนั่นแหละ ต่อไปจะเป็นยังไงแล้วเกิดว่านะเขาว่าเงี้ยไอเด็กคนนี้ดูแล้วมันไม่ใช่บุคคลที่อยู่ใน ฐานะสังคมเป็นผู้ที่ว่า มีสถานะในสังคมเป็นคนโด่งคนดังหรืออะไรเงี้ยคือการฟ้องร้องนั่นเพื่อนถ้าคนที่เขาโด่งดังเขาจะเป็นคู่ชู้ชายกันอย่างเงี้ยชื่อเสียงเขาเยอะไงการฟ้องร้องมันก็จะเรียกเงินกันเยอะแล้วก็จะต้องมีการตั้งทนายมาสู้อะไรเงี้ยเพื่อที่ว่ารักษาเกียรติของตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ สู้เป็นสู้สิว่าอะไรเงี้ย พอทีนี้หมายไปหล่อนก็คงรับแล้วแหละแล้วก็เงียบไปเลย เงียบไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกทีจะเข้ามาคอมเมนต์สักคอมเมนต์อะไรเงี้ยเมื่อวานเงียบไปเลยไม่เห็นแล้วไลน์น้องออนหล่อนก็ไม่เขียนเข้ามาเยอะอีกก็ตั้งแต่วันที่มาเขียนไว้ว่าฉันก็มีทนายเหมือนกันแหละอะไรเงี้ยพอทนายเข้าไปตรวจสอบเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้อายุที่ว่ายายว่า20อะทำงานในบาร์หล่อนก็พักกับเพื่อน ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ในรูปแบบต่อไปเกิดเขามีทนายก็จะ นัดแรกก็คงจะแบบ ไกล่เกลี่ยกัน ถ้าเขามีทนายเขาจะส่งเกิดแบบทนายเขาจะเคลียร์กันเองหรอกว่าให้ไปเจอกันที่ไหนนู่นนี่นั่น คือถ้าเราไม่อยากถ้าน้องออนไม่อยากเจอหล่อนน้องออนก็อาจจะอยู่ใต้ถุนแล้วให้มอบอำนาจให้ทนายขึ้นไป ปรึกษาไกล่เกลี่ยพูดคุยกันอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ถ้าน้องออนเขาอยากขึ้นไปก็คือนัดแรกก็ให้ไปไกล่เกลี่ยศาลก็ตั้งตัวกลางมาใช่ไหมศาลเกี่ยวกับเขาจะตั้งตัวกลางผู้ไกล่เกลี่ยเป็นกรรมการนั่นแหละเป็นคนกลางให้มาพูดคุยกันก่อนเพราะเรื่องพวกนี้มันถือว่ามันไม่ใช่คดีอาญาใหญ่โตเป็นคดีครอบครัวใช่ไหม มันเป็นคดีของผัวผัวเมียเมียแหละก็คงจะฝ่ายเราคงจะร่างเกี่ยวกับสัญญาโน่นนี่นั่นเพื่อให้เราได้เปรียบเยอะกว่าอีกฝ่ายเพราะว่ามันจะต้องมีการลงนามว่า เกิดเธอไม่ยอมสู้เธอยอมจำนนว่า หนูน่ะได้กระทำจริงโน่นนี่นั่นเพื่อศาลจะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรศาลจะได้เมตตา เกิดไม่สู้คือศาลจะได้เมตตาแล้วก็ จะลดราคาสินไหมลงมาถ้าเราเรียกไป300,000ก็อาจจะดูสถานภาพของน้องก็เป็น บุคคลธรรมดาไม่ได้มีงานมีการเป็นแบบเงินเดือนมากมายเป็นเด็กอยู่เป็นอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเห็นอกเห็นใจก็ให้ประนีประนอมกันได้ไหมโน่นนี่นั่นแล้วก็สินไหมที่เราเรียกไปก็อาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยก็น้อยลงนั่นแหละถ้าเขาไม่สู้เนาะ เขาก็จะเห็นใจเหมือนที่เขาเรียกว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานอะไรเงี้ยเป็นลักษณะพวกคดีอาญาเนาะถ้าไปสู้ จากการที่เขาพิพากษาไปอย่างนี้งี้นะหล่อนไปคือคนถ้าไปสู้มันก็อาจจะแทนที่จะไม่สู้แล้วถือว่า รับผิดไปใช่ไหมพอรับสารภาพอะไรเงี้ย จากคดี ที่แบบติดสูงมันก็อาจจะมีการรับสารภาพลดหย่อนผ่อนโทษอะไรอย่างนี้แหละประมาณนั้นแหละ พอเขาร่างให้เราก็ต้องทำสิ่งที่ว่าเราจะต้องได้เปรียบเยอะๆอะไรเงี้ยทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าถ้าถึงขั้นนั้นน่ะก็ต้องดูอีกทีว่าเขามีทนายไหมแต่ถ้าไก่เกลี่ยกันลงมาอย่างงู้นอย่างนี้ก็ทนายเขาก็พูดไปอย่างนั้นอย่างนี้แหละ อย่างทีนี้พอเขาบอกว่า ถ้าเกิดเด็กคนนี้มันไม่มีสถานะการเงินอะไรก็แสดงว่ามันก็ไม่มีเงินมาจ่ายสินไหมแต่ว่าถ้าศาลตัดสินออกมาแล้วเด็กคนนี้อายุยังน้อยใช่ไหมเกิดในอนาคตคือถ้าตัดสินการฟ้องชู้เนอะเพื่อน ในระยะ การตัดสินคือ สัญญาผูกมัดการพิพากษามันต้องใช้ระยะเวลาคือ10 ปีเลยนะ10 ปีถ้าผู้ที่แพ้คดีเนี่ยไม่มีเงินสินไหมมาจ่ายก็ถือว่า คำพิพากษาตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ผูกพันหล่อนอยู่ก็แน่นอนก่อนจะจบก่อนที่ว่าจะออกจากกันก็ต้องเซ็นเอกสารต่อหน้า พยานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทนายโจทก์ทนายจำเลยแล้วก็คนกลางใช่ไหม เซ็นรับรองว่านี่ฉันจะไม่ไปยุ่งกับผัวเธออีกนะโน่นนี่นั่นทีนี้ถึงไม่มีสินไหมให้เราก็เมื่อเวลาที่หล่อนไปแต่งงานแต่งการเมื่อไหร่หรือมีทรัพย์สินเมื่อไหร่ทาง เขาเรียกว่าอะไรกรมบังคับคดีมันก็จะมีการติดตามไงว่า เด็กคนนี้ไปแต่งงานมีทรัพย์สินอะไรเพิ่มขึ้นไหมถ้าเกิดเราไปตรวจไปเจออย่างนี้เราก็สามารถให้กรมบังคับคดีทำเรื่องทำอะไรไปฟ้องล้มละลายหรืออายัดทรัพย์นู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งใช่ไหมเพื่อนเนาะเอาเป็นว่าไอ้พวกที่เขาเป็นทนายดีกว่าครับพวกที่เขาเป็นทนายเราก็ยายสมใจก็รู้แต่ก็ไม่ได้แหมเก่งกาจก็ไม่ใช่นะคะก็ประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็ มันก็เป็นลำดับต่อไปเนาะตอนนี้ก็อยู่แค่ในขั้นว่าส่งหมายไปแล้วดูซิว่าหล่อนจะมีทนายจริงไหมแต่ไปตรวจสอบแล้วหล่อนไม่มีอะไร เป็นเด็กอายุ20ปีแล้วก็ที่ยายว่าแหละปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแล้วก็โต้กับเราทำไปทำมาพอเขาเอาจริงก็หมอบ หมอบแล้วก็พูดเขียนเข้ามาว่าเราก็มีทนายเหมือนกันไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะเพราะว่าไอ้ทนายมันก็ต้องดูใช่ไหมว่า เราน่ะไปทำอะไรไว้บ้างหล่อนมีทั้ง IG ทั้ง LINE ทั้ง Facebook ทั้งTikTok ทั้ง YouTube YouTube ก็ไปทำคลิปที่ยายว่าแหละเขาโหลดเขาเก็บหมดแล้ว ไหนจะเวลาไปอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยสเตฟานมันไปอยู่โรงแรมไหน เขาก็ไปตรวจหาเจอจนได้แหละมันมีกล้องวงจรปิดถึงจะไม่มีอะไรคือถ้าพวกทนายมันรู้วิธีสืบใช่ไหมล่ะนั่นแหละทีนี้เขาก็บอกว่ามันจะออกมาประมาณนี้นะ แต่ถ้าถึงว่าเขาไม่มีอะไรเงินสินไหมมาจ่ายเราจริงๆก็นั่นแหละมันก็จะได้ดีกับเราคือในช่วง10ปีนี้หล่อนจะไม่กล้าที่จะกลับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามีเราอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ทำไมรู้ไหมเพื่อน ไอ้สเตฟานมันขยับ มันขยับไงรู้ไหม อยู่ๆมันก็โทรไปหาเมียมันเด้ บอกน้องออนเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเยอรมันว่างี้พ่อเธออาการดีขึ้นหรือยังเพราะพ่อเขาฟอกไตเนาะเขาเป็นอาการของโรคเบาหวานระยะแบบ อย่างว่าเนาะเพื่อนถ้าได้ฟอกไตก็ระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกน้องออนเขาก็เป็นห่วงทีนี้มันก็ได้จังหวะไงมันก็ได้จังหวะให้น้องออนอยู่ที่ไทยแล้วบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาทำงานนะนู่นนั่นแล้วมันให้หญิงบาร์เนี่ยมาเที่ยวที่นี่2อาทิตย์มาเที่ยวที่นี่2อาทิตย์โดยอะไรรู้ไหมมันให้เพื่อนมันน่ะการันตีแต่มันเป็นคนจ่ายเงินให้เพื่อนมันเพราะว่าแต่ก่อนเพื่อนมันแต่ก่อนไปเที่ยวด้วยกันมันมีภาพมีอะไรว่าเคยไปเที่ยวมันมีภาพว่าไปถ่ายอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรแหละเวลาแบบพวกนี้มันชอบดูบอลดูอะไรมันก็ไปอยู่ด้วยกันนางหญิงบาร์นี่ก็ไปนั่งแบบเป็นคู่จูจีกันอยู่แถวนั้นไงมันมีภาพของเพื่อนก็ถือว่านี่เพื่อนสาวของฉันหรือว่าอ้างเป็นใครเป็นญาติเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็การันตีมาได้ใช่ไหมแต่สเตฟานมันคนจ่ายตังไงนั่นเรื่องของเรื่อง ทีนี้ ไปทำมา มันโทรไปหาเมียมันเด้ น้องออนว่างี้เมื่อไหร่เธอจะกลับบ้านถ้าจะกลับบอกฉันด้วยนะฉันก็ฉันรอเธออยู่ พ่อฉันกับแม่ฉันก็คิดถึงน้องเออร์ลี่แบบนี้ลูกสาวเขาชื่อน้องเออร์ลี่ ทีนี้ ทีนี้ก็บอกว่าไอออนมันก็แบบไม่ตอบไงสงสัย ยายคิดว่านะ อีนางบาเด็กบานี่มันคงจะแบบปรึกษากับสเตฟานนั่นแหละ ปรึกษากันนั่นแหละว่าเฮ้ย ไอเมียเธอคงจะเอาจริงแหละเธอจะว่ายังไงเธอทำยังเราจะทำยังไงประมาณนี้ ยายก็จะรอดูว่า จริงๆแล้วถึงเวลาจริงๆแล้วไอ้สเตฟานที่แบบ เด็กผู้หญิงบาร์คนเนี้ย มันอยู่กับเขาติดต่อกันมา3 ปีกว่าเพราะอะไรน้องออนถึงเขียนคำฟ้องจะร้องฟ้องสินไหมเงินตั้ง300,000น้องออนมันคิดปีละแสนเลยนะ แต่จริงๆแล้วคือเรียกเพื่อต่อไปงั้นแหละจริงๆแล้วตามหลักกฎหมายก็ต้องเรียกสูงไว้ก่อนศาลจะตัดสินออกมายังไงมันก็อีก step หนึ่งใช่ไหมนั่นแหละ ขยับเด้สงสัยมันปรึกษากันมันคุยกันแหละว่าเฮ้ยเมียเธอจะฟ้องฉันจริงๆนะนี่เธอ จะช่วยฉันไหมจะทำยังไงดีอะไรต่อไปอะไรเงี้ย มันรู้สึกแปลกๆทุกทีมันจะเงียบเฉยเมียอยากจะกลับเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกเดี๋ยวจะส่งทำจองตั๋วเครื่องบินให้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ยายจึงบอกไงไอ้ฝรั่งมันเห็นแก่ตัวถึงเวลาจริงๆมันจะเลือกไหมน่ะมันจะเอาไหมน่ะ เพราะว่าน้องออนโมโหอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหม มันส่งข้อความไปบอกว่าฉันจะมีเอกสารไปให้เธอเซ็นฉันจะส่งไปที่ไทยนะให้เธอเซ็นให้ฉันหน่อยเพราะฉันจะมาทำภาษีอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย น้องออนมันก็ว่าภาษีอะไรมันก็อยู่กับเขาที่นี่มาหลายปีเนาะพออยู่กันที่นี่มาหลายปีอย่าง การทำภาษีย้อนหลังอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เห็นจะต้องเมียต้องส่งต้องเซ็นอะไรผัวก็ทำเข้าไปในคอมพิวเตอร์ทำเองหรือไปจ้างเขาทำ มันก็แค่นั้น Steuererklärung เขาจะเป็นเขาเรียกว่า Steuererklärung หมายถึงการทำภาษีเงินได้ของบุคคลของแต่ละปีอะไรเงี้ยของพ่อใหญ่ก็มีทุกปีนั่นแหละ น้องออนก็เลยรู้สึกแปลกๆอยู่ๆน้องออนก็ถึงมาถามเราถามพ่อใหญ่เอ๊ะมันเอกสารพวกนี้ทำไมหนูไม่เคยเห็นมันจะต้องเซ็นกันด้วยเหรอ เราก็ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกเฮ้ยไม่มีหรอกอะไรเงี้ยพอมาเรื่องมันมาแดงขึ้นแล้วช่วงนี้มันน้องออนมันก็ถึงอยากจะฟ้องมันบอกนี่ผัวเราก็ปันใจให้ผู้หญิงด้วยเหรอแล้วมันอยากจะหย่ากับเราด้วยสร้างกุศโลบายขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเรื่องนี้ยายสมใจจะไม่ได้เล่าให้ฟังใช่ไหมนั่นแหละเพราะว่าเริ่มต้นนับ1 2 3มาก่อนนั่นแหละที่น้องออนเขาก็โมโหไงมันคิดว่ากูจะง้อมึงเหรอเลิกก็เลิกวะอะไรเงี้ยเพราะว่าศาลที่นี่ถ้ามาฟ้องหย่าผัวแต่คำว่าฟ้องหย่าผัวมันมีทนายฟรีก็จริงแต่เมื่อใดที่ คนที่ไปเอาทนายฟรีมาเนี่ยมันเป็นงบของหลวงเขาใช่ไหมคะถึงเขาจะให้เราฟรีแต่เมื่อใดที่เราไปทำงานทำการ เมื่อเรามีรายได้เป็นตัวเป็นตนทางหลวงเขาจะมาหักเป็นเดือนเดือนไปเวลาเราขึ้นศาลผัวเมียเขานั่นแหละการฟ้องหย่ากัน ทนายทั้งสองฝ่ายก็เมียทางฝั่งเมียทนายฝั่งผัวนั่นแหละอุ้ยแต่เสียค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะเพื่อนๆเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงก็จะไม่ค่อยเรื่องแบบถ้าไม่หนักจริงๆก็ไม่ฟ้องหย่าผู้ชายหรอกส่วนใหญ่ผู้ชายมันจะฟ้องหย่าผู้หญิง ฟ้องหย่าแล้วก็รับผิดชอบไปสิค่าทนายของตัวเองก็เท่าไหร่ สมัยก่อนสามียายสมใจฟ้องหย่าไป ขนาดโอ้หลายสิบปีที่แล้วก็ยังเสียตั้ง 5,000 เขาเรียกอะไร5,000 มาร์กนั่นน่ะ เงินมาร์กเนาะสมัยก่อนไม่ใช่เงินแบบยูโรออยโรเหมือนทุกวันนี้แกเสียเงินให้ค่าทนาย ค่าศาลก็ต้องไปจ่ายอีกที Gericht หมายถึง Gericht พันกว่ามาร์กแล้วเรื่องทนายอีกแกเสียไปตั้ง5,000กว่าแกว่ามันต่างคนต่างจ่ายแต่ผู้หญิงถ้าเป็นทนายฟรีก็จริงแต่เมื่อใดที่เราทำงานเป็นเงินเดือนเข้ามาทางหลวงก็จะทยอยหักแกว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ายายไม่รู้นะเพราะนั้นมันจะต้องจ่ายเงินฟ้องเมียมันขนาดนั้นน่ะแล้วก็ได้ยินข่าวว่าญาติพี่น้องก็กดดัน แม่ผัวพ่อผัวเพราะเขาชอบน้องอ่อนไงหลานเขาก็ยัง 3-4 ขวบยังน่ารักน่ารักอ่ะก็เห็นว่ามันทำงี้กับ น้องอ่อนเขาได้ยังไงมันทรยศจริงๆแล้วการมีชู้มีอะไรเป็นเรื่องที่ฟ้องกันไม่ได้อย่างว่าแหละเนาะแต่เขาก็ไม่เข้าข้างลูกชายเขาไงเขาถือว่า ไอ้คนไทยมาอยู่กับเขาเนี่ยเขาก็ไม่รังเกียจเดียดฉันไปแต่งเขาก็ไปด้วยไปแต่งงานแต่งการก็ทำซะหรูหรามาที่นี่เขาก็มาเปิดตัวมาเลี้ยงเพราะว่าต่างชาติเนาะเวลาเขาแต่งที่ไทยมาเขาต้องมาเลี้ยงเป็นครอบครัวในร้านอาหารสักแห่งก็แค่คืนเดียวก็ชวนเชิญแต่คนสนิทสนมอะไรอย่างนี้แหละเพื่อนนั่นแหละ ยายสมใจขอเดาไว้เลยนะว่า เรื่องนี้อาจจะ ตาลปัตรก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฝรั่งเวลาจวนตัวมันเอาอะไรก็มันได้ล่ะมันอยากเทมันก็เทเรื่องจวนตัวมันเกิด เงินทองก็ไม่มีไว้ต้องเป็นเรื่องเป็นความเคยขายฝันไว้ว่าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้คนพวกนี้น่ะจวนตัวจะได้รู้สันดานมันนิสัยมัน เป็นงั้นก็คอยมาดูกันเพื่อนๆว่าในข้างหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเนาะเพื่อนๆก็ยายสมใจก็ขอพูดประมาณนี้นะคะก็มายาวอีกแล้วคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพี่พิมพานะคะคุณพี่พิมพาซึ่งเป็น FC เก่ายายนี่แหละไปขอเป็นเพื่อนแต่ก่อนเราทำคลิปใช่ไหมเราก็ไปหาคนนั้นคนนี้ไปรู้จักเยอะแยะมากมายนะคะ คุณพี่พิมพาเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาถามเราบอกหุ้ย คุณพี่พิมพ์เข้ามาไม่ว่าอาจารย์เกตาเหมือนกันอายเขาคือเราไม่เคยใช้คำหยาบคำแรงในลงในคลิปเนาะทุกวันนี้มันมาเกิดขึ้นอย่างนี้แต่ก็ เราทำมันไหนสภาพไหนเราก็รับสภาพนั้นไปช่างมันเถอะ ก็ เขียนไปขอโทษขออภัยFC เก่าๆซึ่งทุกท่านที่เข้ามาอย่างอาจารย์แม่เกตาแกเป็นอาจารย์เนาะสมัยก่อนแกเป็นอาจารย์สอนหนังสือไงแล้วแกมาอยู่ต่างประเทศแกก็มาทำคลิปทำอะไรโอ้ยอาจารย์แม่เป็นคนน่ารักพี่พิมพาก็เป็นคนพูดแบบเพราะๆไม่มีอะไรที่แบบมาเหมือนอย่างยายสมใจในขณะนี้เลยนะก็เขียนไปขอโทษขอโพยเขาเนาะอะไรไงแต่ว่าก็ ขอบคุณนะคะพี่พิมพ์ไม่ว่าทุกท่านที่เคยเป็น FC เก่าเนาะท่าน FC ใหม่ทุกท่านก็เหมือนกันที่เข้ามานะคะยายสมใจขอขอบคุณแล้วก็ ปลื้มใจที่ทุกคนยังเห็นแล้วก็โอ้ยสมใจนี่หว่ามาดามอะไรอาจารย์แม่ชอบเรียกยายสมใจว่ามาดามนี่อย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนาะเรื่องน้องออน ยายสมใจก็จะเข้ามาอัปเดตนะคะเพราะว่ามันก็คงจะอีกหลายคลิปแล้วก็เรื่องของออนน้องออนไหนจะเกิดกลับแล้วก็เผื่อเสร็จที่โน่นแล้วกลับมาที่นี่ก็ต้องดูว่าเขาจะตกลงกันได้ไหมหรือจะอาจจะแยกกันอยู่ถึงขั้นลงถึงศาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูไปอ่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีทุกๆคนไปไหนมาไหนก็ให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ